สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มาสูบปลานะครับ อ่า ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ มาน้ำลดไปประมาณ ห้าสิบเซนแล้วนะครับ สระนี้น้ำเยอะมากนะครับ พอดีช่วงพายุที่ผ่านมาฝนตก ก็ค่อนข้างหนักอยู่นะครับ น้ำเต็มทุ่งนาเลยนะครับ สระข้างสวนนะครับตัวนี้ นี่นะสวนต้นไม้เยอะๆตรงนี้นะครับ ที่เคยมาถ่ายให้ชมแล้วเนาะ โอ้ ก็นู่นสระโซลาร์เซลล์อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตรงทางด้านเจดีย์ฝั่งนู้น อันนี้อยู่อีกมุมหนึ่งของ ที่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมี ปลาเยอะแค่ไหนนะครับ เท่าที่ดูก็น่าจะ พอสมควรนะครับ อ่า